ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในโพสต์ Facebook ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า km-social นะครับเดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าเว็บไซต์เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ ก็เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยแต่คนที่ไม่อยากทำข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะ ทางเว็บไซต์ก็มีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกเลยนะครับ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่2ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับที่เราจะเพิ่มยอดแชร์ของเราเนาะ แล้วก็กดคัดลอกตรงลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมก็ใส่ไปสัก 1,000 เลยก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับได้เราก็สั่งซื้อแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเด้งมาหน้าปล่อยการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะแล้วกดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยครับ หลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์นะครับ True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับ เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับมียอดใช้งานสะสม 500 บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ก็มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะ มีมากกว่า 300 กว่าเรื่องเลยนะครับ ต่อมานะครับเรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ส่วนมีเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับ หรือมีปัญหาต่างๆ ก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ก็เรามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลย แอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูด้านล่างนี้เราก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาและเราใส่เลขเรื่องคุณ ถ้ามีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่200 กว่าเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน หลังจากรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการอยู่เนาะ ก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ทำรายการอยู่เนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ หลังจากรอประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ยอดแชร์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบตอนกันตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ทางเว็บไซต์ทำการแถมมาเยอะมากเลยนะครับ ก็มาดูกันตรงนี้ได้เลย เป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ